Hello สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการเรียนการสอนออนไลน์ พบกับคุณครูแป้งค่ะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูแป้งจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร คุณครูแป้งขอให้เด็กๆติดตามชมกันนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาการเรียนการสอนออนไลน์ของเราในวันนี้นะคะ คุณครูแป้งขอความร่วมมือเด็กๆค่ะ เด็กๆเตรียมเล่ม English Exercise Book ทู รอคุณครูแป้งนะคะ เราไปดูเนื้อหาการเรียนการสอนออนไลน์ของเราในวันนี้กันดีกว่าค่ะเด็กๆ ไปกันเลย เด็กๆ คะ เนื้อหาการเรียนการสอนออนไลน์ของเราในวันนี้นะคะ คุณครูแป้งจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง this หรือ these นะคะ เราไปดูเนื้อหากันค่ะ การบอกชี้ตำแหน่งอวัยวะนะคะ this หรือ these นะคะ and body parts นะคะ เราไปดูเนื้อหากันค่ะเด็กๆ การชี้ตำแหน่งอวัยวะนะคะ โดยการใช้ this หรือ these นะคะ ถ้าเด็กๆนะคะ ชี้ตำแหน่งอวัยวะนะคะ เราสามารถใช้ this หรือ these ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูโครงสร้างประโยคนะคะ เด็กๆมาเรียนรู้การใช้ this หรือ these กันก่อนนะคะ this นะคะเด็กๆ แปลว่านี่นะคะ ชี้สิ่งที่ใกล้ตัวผู้พูดนะคะ ใช้กับนามเอกพจน์ค่ะ These นะคะ แปลว่าเหล่านี้นะคะ ชี้สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวผู้พูดนะคะ ใช้กับนามพหูพจน์ค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ เราไปดูโครงสร้างประโยคบอกเล่ากันค่ะ เด็กๆ ดูไปพร้อมๆกับคุณครูแป้งนะคะ This ตามด้วย is ตามด้วย a หรือ an นะคะ ตามด้วยอวัยวะเอกพจน์นะคะ ตามด้วยจุด full stop ค่ะ This ตามด้วย is นะคะ ตามด้วย my หรือ your ตามด้วยอวัยวะเอกพจน์นะคะเด็กๆ ตามด้วยจุด full stop ค่ะ These ตามด้วย are ตามด้วย the ตามด้วยอวัยวะพหูพจน์นะคะเด็กๆ ตามด้วยจุด full stop ค่ะ These ตามด้วย are ตามด้วย my หรือ your ตามด้วยอวัยวะนะคะพหูพจน์นะคะเด็กๆ ตามด้วยจุด full stop ค่ะ อันนี้ก็คือโครงสร้างประโยคบอกเล่านะคะ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เด็กๆไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ This is my mouth. นี่คือปากของฉัน ต่อไปค่ะ These are the feet. เหล่านี้คือเท้านะคะ เท้าสองข้างนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะเด็กๆ ไปดูที่ข้อควรจำนะคะ My หรือ your นะคะ My แปลว่าของฉันนะคะ your แปลว่าของคุณค่ะ คำว่า my และคำว่า your นะคะ ตามด้วยคำนาม คำคุณศัพท์ บวกคำนามเสมอค่ะ จะเป็นนามรูปพหูพจน์ หรือนามรูปเอกพจน์ก็ได้นะคะ These นะคะ ใช้กับนามพหูพจน์นะคะ ดังนั้นนะคะ เด็กๆต้องเปลี่ยนนามเอกพจน์ เป็นนามรูปพหูพจน์ ด้วยการเติม s การเติม es หรือการเติม ies นะคะ หรือการเปลี่ยนรูปนะคะ Hair นะคะ เป็นนามที่นับไม่ได้นะคะ ถ้าพูดถึงผมโดยทั่วไปนะคะ จะใช้กับ my นะคะ ได้เท่านั้นค่ะ เราจะไม่ใช้ a เด็ดขาดนะคะ ถ้าอวัยวะมีสองข้างนะคะ แล้วต้องระบุให้ชัดเจนนะคะ เรามักใช้ right ที่แปลว่าขวานะคะ หรือ left ที่แปลว่าซ้ายนะคะ เช่น left foot นะคะ แปลว่าเท้าข้างซ้ายค่ะ หรือ right eye นะคะ แปลว่าตาด้านขวาค่ะ เป็นต้นค่ะเด็กๆ โครงสร้างประโยคต่อไปนะคะ เป็นโครงสร้างประโยคคำถาม yes no ค่ะ ถ้าเด็กๆนะคะ ต้องการถามว่าใช่อวัยวะนี้หรือไม่ เราสามารถพูดประโยคได้ว่า is นะคะ จะตามด้วย this ตามด้วย a หรือ an ตามด้วยอวัยวะเอกพจน์นะคะ ตามด้วยเครื่องหมาย question mark ค่ะ is ตามด้วย this ตามด้วย my หรือ your ตามด้วยอวัยวะเอกพจน์นะคะ ตามด้วยเครื่องหมาย question mark ค่ะ Are ตามด้วย these ตามด้วย the ตามด้วยอวัยวะพหูพจน์นะคะ ตามด้วยเครื่องหมาย question mark ค่ะ Are ตามด้วย these ตามด้วย my หรือ your ตามด้วยอวัยวะพหูพจน์ค่ะ ตามด้วยเครื่องหมาย question mark ค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูการตอบนะคะ ตอบได้ สอง รูปแบบค่ะ ก็คือตอบด้วย yes หรือ no ค่ะ เด็กๆมาดูการตอบ yes ก่อนนะคะ yes แปลว่าใช่นะคะ yes ตามด้วย it ตามด้วย is ตามด้วยจุด full stop ค่ะ yes ตามด้วย there ตามด้วย are ตามด้วยจุด full stop ค่ะ ต่อไปมาดูการตอบ no นะคะ แปลว่าไม่ใช่ค่ะ no ตามด้วย it ตามด้วย isn't นะคะ ตามด้วยจุด full stop ค่ะ no ตามด้วย they ตามด้วย aren't ตามด้วยจุด full stop ค่ะ เด็กๆมาดูนะคะ การตอบนะคะ เราจะตอบแค่ yes กับ no ค่ะ ใช้สรรพนาม it หรือ they นะคะ แทนประธานในการตอบเสมอค่ะ และนิยมใช้รูปย่อในแบบการตอบปฏิเสธนะคะ isn't หรือ aren't มากกว่าการตอบในรูปเต็มนะคะ เด็กๆไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ Is this your mouth? นี่คือปากของคุณใช่ไหม Yes, it is. ใช่ นี่คือปากของฉัน Are these the feet? เหล่านี้คือเท้าสองข้างใช่ไหม No, they aren't. ไม่ใช่ เหล่านี้ไม่ใช่เท้าสองข้างค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราไปดูโครงสร้างประโยคคำถาม what นะคะ ถ้าเด็กๆต้องการถามว่านี่คืออวัยวะอะไร เด็กๆสามารถพูดได้ว่า what ตามด้วย is ตามด้วย this ตามด้วยเครื่องหมาย question mark ใช้ถามถึงสิ่งที่เป็นเอกพจน์นะคะ what ตามด้วย are ตามด้วย these ตามด้วยเครื่องหมาย question mark ใช้ถามถึงสิ่งที่เป็นพหูพจน์นะคะ ต่อไปการตอบนะคะเด็กๆ this หรือ it นะคะ ตามด้วย is ตามด้วย a หรือ an หรือ my ตามด้วยอวัยวะเอกพจน์ ตามด้วยจุด full stop ค่ะ These หรือ they ตามด้วย are ตามด้วย the หรือ my ตามด้วยอวัยวะพหูพจน์ ตามด้วยจุด full stop ค่ะ เด็กๆ คะ การใช้สรรพนาม this หรือ these หรือ it หรือ they แทนประธานนะคะในการตอบเสมอค่ะ เด็กๆ ไปดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ What is this? นี่คืออะไร This is my mouth. นี่คือปากของฉัน What are these? เหล่านี้คืออะไร They are the feet. เหล่านี้คือเท้านะคะ เท้าก็คือเท้าสองข้างค่ะ อันนี้ก็คือโครงสร้างประโยคคำถามโดยการใช้ what นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ในส่วนของเนื้อหาเกี่ยวกับการใช้ this หรือ these ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ คะ เราไปทำ exercise กันดีกว่าค่ะ เด็กๆ เตรียมหนังสือ exercise book two รอคุณครูแป้งเลยนะคะ เด็กๆ คะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เด็กๆ เปิดในเล่ม English Exercise Book two นะคะ เด็กๆ เปิดไปหน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ เด็กๆ ดูที่ Exercise ทู นะคะ คำสั่งก็คือ แต่งประโยคจากภาพที่กำหนดให้ เด็กๆ ดูจากรูปภาพนะคะ เด็กๆ ใช้ในการตอบคำถามค่ะ เด็กๆ ดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ รูปภาพคือรูปปากนะคะ เราจะแต่งประโยคในข้อนี้ได้ว่า This is my mouth นะคะ นี่คือปากของฉัน เด็กๆเขียนตามคุณครูแป้งได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ชี้ไปที่รูปผมนะคะ คำตอบข้อนี้ก็คือ This is my hair นะคะ นี่คือผมของฉัน ต่อไปข้อที่สามค่ะ เด็กๆ เด็กๆดูจากรูปภาพนะคะ รูปภาพก็คือรูปหูนะคะ หูมีข้างเดียวนะคะเด็กๆ เราจะแต่งประโยคข้อนี้ได้ว่า This is my ear นะคะ นี่คือหูของฉัน ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ สัญลักษณ์ชี้ไปที่หัวเข่านะคะ ข้อนี้นะคะ เราจะแต่งประโยคได้ว่า This is my knee นะคะ นี่คือหัวเข่าของฉัน เด็กๆดูที่ exercise ทรี นะคะ จงตอบคำถามจากภาพต่อไปนี้นะคะ เด็กๆดูจากรูปภาพนะคะ เพื่อใช้ในการตอบคำถามนะคะ เด็กๆดูข้อที่หนึ่งค่ะ เด็กๆดูรูปภาพนะคะ รูปภาพก็คือตานะคะ ตาข้างเดียวนะคะ เด็กๆ เด็กๆดูที่คำถามค่ะ What is this? นี่คืออะไรนะคะ คำตอบก็คือ This is my eye นะคะ เด็กๆเติมคำว่า eye นะคะ ลงไปในช่องว่างนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ เด็กๆดูจากรูปภาพนะคะ เด็กๆดูที่คำถามค่ะ What is this นะคะ นี่คืออะไรนะคะคำตอบก็คือ This is my hand นะคะ นี่คือมือของฉันนะคะ มือข้างเดียวนะคะเด็กๆ ต่อไปเด็กๆดูที่ข้อ สาม ค่ะ เด็กๆรูปภาพข้อที่ สาม คือรูปแขนนะคะ แขนมีสองข้างนะคะ เด็กๆ เด็กๆดูที่คำถามค่ะ What are these? เหล่านี้คืออะไรนะคะคำตอบก็คือ These are my arms นะคะ เหล่านี้คือแขนของฉัน แขนสองข้างนะคะเด็กๆ ต่อไปข้อที่ สี่ ค่ะ เด็กๆดูจากรูปภาพนะคะ เป็นรูปเท้าสองข้างนะคะ เด็กๆดูที่คำถามค่ะ What are these นะคะ เหล่านี้คืออะไรนะคะคำตอบก็คือ These are my feet เหล่านี้คือเท้าของฉัน เท้าในที่นี้ก็คือเท้าสองข้างนะคะเด็กๆ
เด็กๆ คะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สำหรับเนื้อหาการเรียนการสอนออนไลน์ของเราในวันนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หากเด็กๆไม่ค่อยเข้าใจ เด็กๆสามารถดาวน์โหลดใบความรู้เพื่อศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ หรือเด็กๆสามารถดูคลิปวิดีโอซ้ำได้ค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ คุณครูแป้งก็มีการบ้านนะคะ ในแบบฝึกหัดเล่ม English Exercise Book ทู ให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ ในส่วนของข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สี่ คุณครูแป้งพาเด็กๆทำไปแล้วนะคะ การบ้านเด็กๆนะคะ จะเป็นข้อที่ ห้า ถึงข้อที่ สิบ นะคะ ในส่วนของ Exercise ทู ค่ะ หน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด ถึงหน้าที่ เจ็ดสิบแปด นะคะ และ Exercise ทรี นะคะ ในส่วนของข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สี่ คุณครูแป้งพาเด็กๆทำไปแล้วนะคะ เด็กๆทำในส่วนของข้อที่ ห้า ถึงข้อที่ สิบ ค่ะ หน้าที่ เจ็ดสิบแปด ถึงหน้าที่ เจ็ดสิบเก้า ค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ให้เด็กๆถ่ายภาพส่งเข้ามาในแพลตฟอร์มของโรงเรียน เด็กๆส่งเข้ามาตามวันเวลาที่โรงเรียนกำหนดนะคะ คุณครูแป้งขอให้เด็กๆรักษาสุขภาพนะคะ เด็กๆล้างมือบ่อยๆค่ะ ครั้งต่อไป คุณครูแป้งจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร คุณครูแป้งขอให้เด็กๆติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแป้งขอตัวลาเด็กๆไปก่อนค่ะ See you next time ค่ะ บ๊ายบาย